เผยแผ่พระบรมโพธิสมภาร เสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งไกลใกล้ กระชับมิตรแปรปรับกระชับใจ รังสรรค์ยุคสุขสมัยด้วยไมตรี
หลังการเสด็จประพาสอินโดจีนฝรั่งเศสบนดินแดนเวียดนามแล้ว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ประเทศกัมพูชาซึ่งขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศสเพื่อทอดพระเนตรโบราณสถานสำคัญในเมืองเสียมเรียบ การเสด็จพระราชดำเนินมายังเมืองเสียมเรียบแห่งนี้เป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จะทอดพระเนตรนครวัดมหาเทวาลัยขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองพระนคร 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2473 สถานที่แรกที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรคือ ปราสาทหินนครธม โดยมี Professor ยอชเซเดผู้อำนวยการสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศและมองซิเออร์มาชาลผู้จัดการการรักษาโบราณสถานในเสียมเรียบเป็นผู้นำเสด็จทอดพระเนตร ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ตามความเชื่อในลัทธิพุทธศาสนานิกายมหายาน ความโดดเด่นของปราสาทนครธมอยู่ที่ยอดปรางจำนวน 54 ปราง สลักเป็นรูปใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรรอบปรางทั้ง 4 ทิศ รวมทั้งหมด 216 หน้า รวมถึงภาพสลักแสดงวิถีชีวิต พิธีกรรม บ้านเมือง ผู้คน ศึกสงคราม ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวในยุครุ่งเรืองของเมืองพระนครได้เป็นอย่างดี ปราสาทพระขันเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ที่นี่เป็นศาสนสถานที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงสร้างอุทิศแด่พระราชบิดาของพระองค์ ทั้งยังเป็นที่ที่พบจารึกสำคัญบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อีกด้วย